ก็คือวันพักครับก็ผมบอกแอดมินว่า จะฝึกอะไรก็ได้ครับลองทดสอบอะไรได้หมดครับวันพักครับก็คือจะฝึกท่าเป้าหมายเราที่ เราอยากได้ก็ฝึกได้ครับแต่ผมต้องอธิบายแบบนี้ว่าวันพักนะสมมุติว่าเอาผมยกตัวอย่างนะครับเมื่อวานคุณดึงข้อมาแบบเนี้ยฝึกดึงข้อนะฝึกโปรแกรมฝึกหลังมาครับแล้ววันเนี้ยก็คือเป็นวันพักคุณจะมาดึงข้อไม่ได้นะครับคุณต้องเข้าใจนะว่าเมื่อวานกล้ามเนื้อฟื้นไม่ทันครับคุณจะต้องไปกล้ามเนื้อมัดอื่นเลยครับแบบนั้นก็คือลองได้นะครับเนี่ยครับ ก็คือวันพักก็แอดมินเขาฝึกหลายท่านะครับแต่ผมมาตัดให้ดูก็คือท่า Mountain Climber ก็ท่าปีนเขาเนี่ยครับ ท่านี้ก็คือไอ้นักกีฬาระดับโลกเขาฝึกกันนะครับพวกคริสเตียโนโรนัลโดนักฟุตบอลครับเขาใช้ฝึก แรงระเบิดครับผม ก็คือฝึกแรงระเบิด ก็ไอ้นี่มันเป็นท่าเลียนแบบท่าวิ่งนะครับ เนี่ยครับผมก็ดูนักกีฬาก็คือเขาฝึกกันก็คือสำหรับคนที่ว่าแบบ เหมือนสมมติว่าเป้าหมายเราต้องการวิ่ง sprint ดีๆครับ เมื่อเราก็คือไอผ่านโปรแกรมการสร้างกล้ามมาเรียบร้อยแล้วนะมีพื้นฐานกล้ามเนื้อในความแข็งแรงแล้วเขาก็จะให้คุณฝึกพวก explosive ครับแรงระเบิดครับเลียนแบบสถานการณ์ท่านั้นจริงๆครับ สมมติว่าเราเล่นฟุตบอลนะเราต้องการวิ่ง sprint ให้เร็วครับเราก็ต้องวิ่ง sprint เราก็ต้องมาฝึกท่าพวกนี้ครับเนี่ยครับก็คือท่าเลียนแบบท่าวิ่งนะครับเนี่ยครับมันจะมีแบบท่า high knee เลียนแบบท่าวิ่งก็ท่าก็คือเอามือจับตรงกำแพงแล้วก็เนี่ยครับยกเข่าสูงแล้วก็มีท่าเนี่ยครับ Mountain Climber เนี่ยครับก็คือ สับให้หมดแรงนะครับแล้วแต่เราครับแล้วแต่เราจะเลือกฝึกครับฝึก20 ครั้ง 30 ครั้งพักกี่วิเราเป็นคนกำหนดเองไม่มีถูกไม่ผิดครับหรือว่าคุณจะอัด ให้หมดแรงทีเดียวก็ได้ครับแล้วก็พัก สัก1 นาทีหรืออะไรก็แล้วแต่คุณครับจะกี่เซตกี่รอบเป็น circuit ได้หมดครับมันอยู่ที่ความแข็งแรงของเราครับว่าเราจะจัดโปรแกรมนั้นยังไงครับไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ การฝึกเร็วๆมันไม่เหมาะครับสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานกล้ามเนื้อครับยังไงก็เหมือนกับคนที่ว่าแบบ คนอ้วนที่เพิ่งมาก็คือมาดูแลตัวเองอ่ะจะมาฝึกท่าพวกนี้ผมยังไม่แนะนำนะครับ ผมยังไม่แนะนำท่าพวกนี้นะครับ เพราะพื้นฐานกล้ามเนื้อเขายังไม่แข็งแรงพอครับเขามีโอกาสได้รับบาดเจ็บได้นะครับผมถึงบอกว่า คุณจะฝึกอะไรนะท่าออกกำลังกายท่านั้นมันต้อง เหมาะสมกับคุณครับเข้ากับตัวคุณความแข็งแรงของคุณครับคุณต้องประเมินร่างกายตัวเองถูกว่าเอ๊ะคุณไหวไม่ไหวครับไม่ใช่ว่าเห็นคุณไปเห็นคนอื่นก็คือเขาฝึกพุ่งหลัง burpee ครับกระโดดกันจ้วงจ้วงจ้วงทีนี้ก็คุณไม่มีพื้นฐานอะไรเลยครับแล้วก็คุณเพิ่งมาดูแลตัวเองครับคุณเพิ่งออกกำลังกายได้ไม่ถึงเดือนนะคุณไปซัดตามเขาเนี่ยผมบอกเลยนะเป็นลมน็อกได้นะเสียชีวิตได้นะผมบอกเลยก็คือการที่เราจะฝึกอะไรนั้นเราต้องมี guideline ครับมีคนให้คอยแนะนำครับเพราะว่าทำอะไรแบบ ก็คือเราฝึกอะไรไปแบบเนี้ยก็คือถ้ามันเป็นอะไรขึ้นมาเราเอาคืนไม่ได้นะครับ ผมว่าก็คือแนะนำให้ ไอหาคนหาผู้รู้ครับหาคนที่มีความรู้แนะนำดีกว่า หรือคุณจ้างโค้ชดีกว่าครับ จ้างโค้ชก็เลือกโค้ช ที่ดีๆครับ เลือกโค้ชที่มีชื่อเสียงครับ มีความรู้ด้านออกกำลังกายด้านกีฬามีใบ cert อะไรก็ว่ากันไป แต่ผมไม่มีนะ ผมบอกเลย ผมก็ฝึกเฉพาะคนที่อยากฝึกกับผมเท่านั้นครับ